สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ จะพามาทำอาหารไทยง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ จะพามาทำเห็ดผัดน้ำมันหอยนะคะ เป็นเห็ดนางรมหลวงแล้วก็เห็ดลิ้นขาวนะคะ ผสมกันค่ะพี่น้องนะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นเห็ดนางรมหลวงค่ะพี่น้อง อันใดดอกน้อยก็เอาทั้งท่อนเลยค่ะนะคะ ถ้าใหญ่ๆ ก็หั่นครึ่งอย่างนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ซื้อมากระบะหนึ่งค่ะ เก็บไว้บ่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ มันจะมีกลิ่นนะคะ ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน มันค่อยสิแซ่บนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระเทียมสับแล้วก็ต้นหอมแค่นั้นค่ะ เป็นเฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวหาตะหลิวก่อน เมนูนี้ค่ะ ต้องใส่น้ำมันเยอะๆ หน่อยค่ะนะคะ เพราะว่ามันสิเคลือบกับตัวเห็ดนะคะพี่น้อง มันสิเคลือบกับตัวเห็ด มันสิเฮ็ดให้แบบว่ามันเหลื่อมสวยน่ากินค่ะนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ บ่มีเนื้อสัตว์เลยค่ะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆ นะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ พอกระเทียมเฮาเริ่มเหลืองหอมนะคะพี่น้อง เอาเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ ส่วนผู้ใดย้านเห็ดบ่สุกเด้อค่ะ แนะนำว่าให้เอาไปลวกก่อนก็ได้นะคะพี่น้อง แต่ของเยานี่คิดว่าสุกแท้แน่นอนค่ะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ หรือใครที่ไม่ชอบกลิ่นของเห็ดนะคะ ให้เอาไปลวกน้ำก่อนน้ำนึงค่อยเอามาผัดก็ได้ค่ะนะคะ แต่ว่าเฮ็ดแบบนั้นค่ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เห็ดเฮาแฉะเกินไปนะคะ สำหรับคนบ่มักก็คือว่ามันเปียกๆ แฉะๆ บ่แซ่บนะคะ อันนี้ก็คือมักไผมักมันค่ะนะคะ ของเยานี่เอาสดๆ เลยค่ะ เพราะว่าเห็ดเรายังไม่ได้โดนเกินไปนะคะ ถ้านานเกินไปกว่านี้ก็ต้องลวกก่อน เพราะว่ามันค่อยบ่มีกลิ่นนะคะ จากนั้นเติมน้ำนิดนึงค่ะ ส่วนการหั่นนะคะ พี่น้องก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ชอบเล็กๆ ก็หั่นเล็กลงได้ค่ะนะคะ ชอบใหญ่โคโลเคเลคือเยาก็หั่นแบบนี้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ เห็ดนางรมหลวงนี่ค่ะ พี่น้องย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บนะคะ หรือผู้ใดอยากกินเป็นกับข้าวเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบมันคล้ายๆ กับกินเล่นนะคะ พี่น้องนั่งกินเล่นแบบเพลินๆ จั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะกินกับข้าวเป็นอาหารก็แนะนำว่าผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะนะคะ ผู้ใดมักเนื้อหมูก็ใส่หมูสับหรือว่ากุ้งอิหยังลงไปได้ตามสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้เห็ดเฮาสุกคักๆ ค่ะพี่น้องนะคะ มันก็จะบ่มีกลิ่นปานใดค่ะนะคะ สำหรับคนที่บ่ชอบกลิ่นเห็ดนะคะ จะมีอยู่ค่ะเด้พี่น้อง คนที่บ่มักกลิ่นของเห็ดนะคะ ก็คือเจ้านายเย้านี่แหละค่ะ เฮ็ดเมนูเห็ดยามใดลาวสิบ่มักกินปานใดค่ะนะคะ นอกจากผัดสปาเกตตี้ เขาสิชอบแบบฝรั่งนะคะ แต่ว่าถ้ามาเฮ็ดจั่งซี้ลาวบ่ค่อยกินดอก อันนี้พวกเย้าเฮ็ดกินเองค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอย ใส่ลงไปเลยค่ะ มากน้อยแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ ตามด้วยพริกไทย เพิ่มความหอม ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง ตอนแรกนี่เฮาจะใส่น้ำมันหอยเป็นหลักก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ให้ชิมรสเบิ่งค่ะ มันจืดมันจางมันจั่งใดค่ะ ค่อยเพิ่มอย่างอื่นเข้าไปค่ะนะคะ ตอนแรกนี่เราก็จะใส่น้ำมันหอยแล้วก็ผงปรุงรสก่อนนะคะ ส่วนน้ำตาลใส่ให้พอมีความหวานปะแล่มซื่อๆ นะคะ เดี๋ยวเย้าชิมรสแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคแล้วค่ะ ความเค็มพอค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะนะคะ ไผสิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะคะ พี่น้อง เอาแต่เห็ดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเย้าต้องอยากเพิ่มสีเขียวในนิดนึงค่ะ นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เห็ดผัดน้ำมันหอย เมนูง่ายๆ และอร่อยค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเย้าไปเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ ค่ะ พี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ เห็ดผัดน้ำมันหอยค่ะ เมนูทำง่ายกินอร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ เห็ดนางรมหลวงค่ะ พี่น้อง มันจะกรุบๆ อร่อยนะคะ จะมีความเค็มความนัวแล้วก็หวานนิดๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวผัดแล้วเรียบร้อยค่ะ กินฮ้อนๆ ค่ะ พี่น้อง แซ่บนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ดีค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ นะคะ ที่สำคัญอยากให้แซ่บอยากให้อร่อยค่ะ พี่น้องนะคะ ซื้อมาใหม่ฟ้าวผัดเลยค่ะ พี่น้อง อย่าถิ่มไว้โดนนะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นของเห็ดเพิ่นนี่แหละค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ถ้าเห็ดเฮามีกลิ่นนะคะ พี่น้อง แนะนำว่าให้ลวกน้ำออกก่อนน้ำหนึ่งนะคะ มันจะซ่อยได้ค่ะ ซ่อยให้ดับกลิ่นของเห็ดได้นะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ เมนูง่ายๆ แต่แซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดผัดน้ำมันหอยค่ะ พี่น้อง เป็นเห็ดนางรมหลวงนะคะ หอมๆ ยั่วๆ ด้วยกันค่ะ พี่น้องนะคะ ดอกใหญ่ๆ กรุบๆ แซ่บปานหยังจ้า